สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับครูกุ้งแล้วนะคะ ห้องเรียนออนไลน์นะคะ วิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาเรียนอะไรกันนั้น เรื่อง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 คืออะไรครูกุ้งพิมพ์เกินมาหนึ่งตัวนะคะ ห้องเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยเรื่องแบบฝึกหัดทักษะภาษาไทยเล่มสองนั่นเองนะคะเด็กๆบางคนดีใจแล้ววันนี้จะได้ทำเล่มทักษะภาษาไทยกันสักทีนะคะ ซึ่งเล่มทักษะภาษาไทยนี้นะคะ เด็กๆ เด็กๆจะใช้ความรู้เกี่ยวกับภาษาพาทีนะคะวรรณคดีลำนำแล้วก็เล่มตัวพระเอกเรานี่แหละค่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะคะ ว่าวันนี้คุณครูจะให้เด็กทำหน้าไหนบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ ให้เด็กๆทำเล่มสีทักษะภาษาไทยเล่มสีม่วงเนาะ เล่มสองนะคะ เล่มหนึ่งมันจะเป็นออกสีเทาๆใช่ไหมคะอ่ะเล่มนี้ก็จะเป็นทักษะภาษาไทยเล่มสองให้เด็กๆทำหน้าที่หนึ่งนะคะ นี่เลยให้อ่านโจทย์แล้วก็วงกลมนะคะ หน้าที่สองให้เรียงลำดับนะคะเนี่ยเรียงลำดับเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อนเกิดขึ้นหลังนะคะ หน้าที่สามนี่นะคะ หน้าที่สี่หน้าที่ห้าหน้าที่หกและหน้าที่เจ็ดค่ะ วันนี้นะคะ วันอังคารที่สามสิบนะคะคุณครูกุ้งขอฝากงานเด็กๆไว้เพียง ไว้เพียง หนึ่งถึงเจ็ด นะคะ ไม่ยากเกินความสามารถของเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆลองเปิดดูในใบบัวใบบัวก็ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ